สนธิสัญญาไวทังกิเป็นหนึ่งในเอกสารก่อตั้งประเทศนิวซีแลนด์ ลงนามในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ โดยกษัตริย์อังกฤษและหัวหน้าเผ่าเมารีประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ คน เพื่อก่อตั้งรัฐชาติแห่งใหม่ แม้ว่าจะไม่ใช่เอกสารทางกฎหมาย แต่มีการปรับปรุงหลักการสนธิสัญญาบางประการ และบรรจุรวมอยู่ในกฎหมาย โดยสนธิสัญญาไวทังกิคุ้มครองสิทธิของชาวเมารีในหลายๆด้าน ทั้งการครอบครองที่ดินและวัฒนธรรม อย่างไรก็ตามการตีความสนธิสัญญามักถูกโต้แย้ง และรัฐบาลผสมของนิวซีแลนด์มีแผนที่จะทบทวนหลักการของสนธิสัญญาทำให้เกิดความกังวลว่าสิทธิของชาวเมารีจะถูกเพิกถอน สนธิสัญญาดังกล่าวมีทั้งฉบับภาษาอังกฤษและฉบับภาษาเมารี เอกสารทั้งสองฉบับมีความแตกต่างกันในเนื้อหาสำคัญ ตัวอย่างเช่น ในฉบับภาษาอังกฤษชาวเมารียอมสละอำนาจอธิปไตยให้กับกษัตริย์อังกฤษแตกต่างจากข้อความภาษาเมารีที่มอบเพียงอำนาจการปกครอง โดยหัวหน้าเผ่าเมารีส่วนใหญ่ลงนามเฉพาะฉบับภาษาเมารีเท่านั้น ข้อผิดพลาดในการแปลและความยากลำบากในการถ่ายทอดแนวคิดทางวัฒนธรรมบางประการทำให้เกิดการถกเถียงและการประท้วงเกี่ยวกับความหมายและการบังคับใช้สนธิสัญญา ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาคำตัดสินของศาลและศาลพิเศษของชาวเมารีได้ขยายสิทธิและสิทธิพิเศษของชาวเมารีอย่างต่อเนื่องทำให้พรรค เอ ซี ที นิวซีแลนด์โต้แย้งว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเลือกปฏิบัติต่อพลเมืองที่ไม่ใช่คนพื้นเมืองและพยายามผลักดันร่างกฎหมายเพื่อกำหนดให้การตีความสนธิสัญญามีขอบเขตแคบลงจุดชนวนให้เกิดการประท้วงในประเทศและรัฐสภาเนื่องจากถูกมองว่าเป็นการริดรอนสิทธิของชาวเมารี